ลักษณะนี้นะแล้วก็เอาขาพาด เหมือนไขว่ห้างแบบนี้เหมือนไขว่ห้างแบบนี้นะครับแล้วก็แบะขาออกแบบถ้าเป็นไปได้ถ้าเราได้ไปเช็คกับนักกายภาพก็จะดี แต่เบื้องต้นลองทำอย่างนี้ก่อนวางบนเก้าอี้ก็ได้นะครับแล้วก็โน้มตัวและดันตัวเข้าไป มีอาการปวดหลังเรื้อรังนะครับบางทีปวดที่บริเวณก้นแถวแถวนี้นะก็คือบริเวณนี้นะบริเวณก้น ซึ่งอาการพวกนี้อาจจะมีปัญหามาจากข้อต่อนี้ครับ SI joint หรือว่า sacroiliac joint นะครับก็คือกระดูกก้นกบนั่นเองกับกระดูก ไอเลียมที่อยู่ตรงนี้เราเรียกว่ากระดูกเชิงกรานเนาะตรงนี้มันจะเกิดการอักเสบแล้วทำให้การเคลื่อนไหวมันไม่ดีนะครับปัญหามันมักจะเกิดกับคนที่ ไขว่ห้างหรือนั่งในท่าที่ไม่ดีวันนี้ผมจะสอนวิธีการรักษาหรือว่าวิธีการออกกำลังกายแก้อาการปวดตรงนี้กันครับอาการพวกนี้นะครับเราเรียกว่าข้อต่อกระดูกเชิงกรานและก้นกบเนี่ยมันเกิดการอักเสบครับมันจะทำให้เรามีอาการปวดที่บริเวณนี้เวลาเรานั่งเนาะปัญหาที่มันมีปัญหาตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะมาจากการที่เรานั่งไขว่ห้าง หรือว่านั่งลงน้ำหนักก้นไม่เท่ากันคือฝั่งนึงอ่ะมันยกสูงอีกฝั่งนึงมันต่ำเลยทำให้ ทรงของตัวข้อต่อเนี่ยมันเคลื่อน สูงต่ำแตกต่างกันทั้งสองฝั่งหรือในบางเคสก็คือคนที่เคยประสบอุบัติเหตุรถชนตั้งเข้าไปที่ขาทำให้ตัวกระดูกเชิงกรานเนี่ยมันเคลื่อนมาข้างหลังแล้วอาจจะทำให้เรามีอาการปวดหลังทีนี้พอเราปวดหลังร่วมด้วยแล้วก็ปวดก้นกบด้วยพอไปรักษามันไม่หายสักทีเพราะเราไปแก้ที่บริเวณกล้ามเนื้ออย่างเดียวหรือไปแก้ที่ตัวหมอนรองกระดูกอย่างเดียวเราไม่สนใจที่ตรงนี้เลยมันก็จะไม่ดีขึ้นครับดังนั้นวิธีการออกกำลังกายมาดูกันนะผมสอนวิธีการตรวจประเมินคร่าวๆนะจริงๆมันก็เป็นแบบคร่าวๆนะลองตรวจดูนะวิธีการนะให้ลองใช้อย่างนี้สมมุติว่าเราปวดขาข้างใดข้างหนึ่งนะครับเช่นปวดข้างขวาเราจะทำแบบนี้ครับให้คนไข้นะครับเอาขาขึ้นมา ในลักษณะนี้นะแล้วก็เอาขาพาด เหมือนไขว่ห้างแบบนี้เหมือนไขว่ห้างแบบนี้นะครับแล้วก็แบะขาออกแบบนี้นะครับแล้วกดลงอย่างนี้นะครับกดลงที่ตรงนี้ถ้าเรารู้สึกว่าปวดตึงมันก็จะมีอาการจากตัวข้อต่อนี้ก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นข้อต่ออื่นก็ได้นะแต่ว่าให้สงสัยว่าท่านี้มันจะทำให้ข้อนี้มันสบกันมากที่สุดแต่ถ้าเรา กลับมา แบบนี้อาการตรงนี้อาจจะดีขึ้นหรือเบาลงเนี่ยก็แสดงว่าน่าจะมาตัวข้อต่อนี้แหละโอเคไหมพอได้เนาะสัญญาณได้ใช่ไหมครับทีนี้เราจะมาดูท่าบริหารผมจะให้เริ่มจากท่าง่ายๆก่อนง่ายๆก็คือเทคนิคมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เราจะเน้นขาข้างที่เรามีอาการปวดเนาะขาข้างที่เรามีอาการปวดคือสมมติข้างขวานะก็จะให้คนไข้นะลองนั่งอย่างนี้นะครับแล้วยกขาขึ้นแบบนี้นะครับเราเอามือนะกดลงไปแบบนี้ออกแรงต้านกันนะครับค้างไว้นับ1 2 3 4 5แล้วผ่อน ลองทำ3 ถึง 5 รอบนะครับแค่นั้นอ่ะ1 2 3 4 5 2ผ่อนช้าๆนะครับไม่ต้องรีบ 1 2 3 4 5ผ่อนแบบนี้นะครับลองทำดูสัก5รอบนะครับเสร็จแล้วมาตามด้วยท่านี้ต่อนะครับให้นอนหงายแบบนี้ครับ แล้วเอาขาข้างที่เรามีอาการปวดนะครับหย่อนขาลงไปข้างเตียงแบบนี้แล้วปล่อยขาตกยืดที่บริเวณหน้าขาแบบนี้นะครับ ยืดเลยขาอีกข้างหนึ่งชันเข่าไว้อย่างนี้ก็ได้ครับมันจะยืดที่บริเวณทางหน้าขา ปล่อยลงนะครับทีนี้ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ตึงยังตึงไม่มากนะครับเรายืดมากขึ้นโดยการกอดเข่าด้านตรงข้ามแบบนี้ นะครับขาข้างนี้ก็ปล่อยตกเหมือนเดิมค้างไว้นับ1ถึง20นะครับ แล้วก็ค่อยๆวางขาลง พัก นะครับเอาใหม่ฟึบยืดมันจะยืดบริเวณข้อต่อทางด้านหน้าตรงนี้นะครับแล้วทำให้ตัวกระดูกก้นกบที่เรามีปัญหาเนี่ยมันบิดออกไปทางด้านหลังนะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยการบิดหมุนของกระดูกก้นกบแล้วทำให้มีอาการปวดบางทีมันอาจจะตรงกันข้ามนะครับถ้าเป็นไปได้ถ้าเราได้ไปเช็คกับนักกายภาพก็จะดี แต่เบื้องต้นลองทำอย่างนี้ก่อน ถ้าทำแล้วมันโอเคก็ถือว่าใช้ได้นะครับค้างไว้20วิแล้วผ่อน โอเคเนาะแล้วก็เอาใหม่ฟึบยืดให้ตึงมากขึ้น พอได้นะครับพอได้ไหม ต่อไปนะครับต่อไปท่าต่อไปเราก็ไปต่อเลย ทีนี้เราจะทำการยืดที่บริเวณ ทางด้านหลังบ้างเราเน้นนะวิธีการนะให้เรานะกอดเข่าขึ้นมานะครับแต่เอามือจับอย่างนี้ทีนี้การจับไม่ใช่การดึงเข้าไปอย่างนี้นะ มือน่ะดึงเข้าแต่ขาน่ะยันออกแบบนี้ขาน่ะออกแรงไปทางนี้เหมือนหัวเข่าเราพุ่งไปข้างหน้าแบบนี้นะครับเอามือนะประสานอย่างนี้แล้วก็ออกแรงต้านกันเหมือนเรายกขาเมื่อกี้เลยออกแรงต้านกันเกร็ง นะครับปุ๊บเข้าไปค้างไว้นับ1ถึง5แล้วผ่อนนะครับเอาใหม่กอดเข้าไว้อย่างนี้แล้วก็ออกแรงเข่าดันออกมือกดเข้านะสู้กันนะสู้กัน ปึ๊บ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็ได้แล้วผ่อน กล้ามเนื้อตรงสะโพกมันจะทำงานเยอะมากนะเมื่อจะดันให้ตัวสะโพกหมุนไปทางด้านหลังนะครับดูนะอึ๊บ แบบนี้นะครับแล้วก็อึ๊บ แค่นี้ นะสำหรับตัว SI joint dysfunction แล้วเราทำวันหนึ่งนะประมาณสัก4รอบรอบหนึ่งประมาณ 3-5 เซตนะครับแต่ละท่าแต่ละท่านะลองทำบ่อยๆดูเสริมไปร่วมกับการออกกำลังกายเพื่อบรรเทาอาการปวดหลังอยู่แล้วที่เราทำอยู่แล้วก็ใช้เน้นตรงนี้ของกระดูกก้นกบด้วยนะครับหรืออีกท่านึงลองแถมให้นะอย่างนี้เลยครับเอาขาข้างที่มีอาการปวดไว้อย่างนี้นะวางบนเก้าอี้ก็ได้นะครับแล้วก็โน้มตัวและดันตัวเข้าไป ดันเข้าหาตัวเก้าอี้แบบนี้ นะครับเพื่อให้ตรงข้อต่อเนี่ยมันบิดนะครับ ประมาณนี้นะเหมือนเราไปกวนตรงข้อมันมากขึ้นเพื่อให้มันมีการปรับ การปรับเปลี่ยนของข้อต่อให้มันมีการเคลื่อนไหวที่ดีขึ้นด้วยนะครับพวกนี้มันเกิดได้ในสตรีที่ตั้งครรภ์นะผู้หญิงตั้งครรภ์เนาะหลังจากคลอดบุตรอย่างเงี้ยตัวข้อต่อพวกนี้มันอาจจะหลวมเงี้ยพวกการออกกำลังกายพวกนี้จะจำเป็นแล้วก็เอามาช่วยลดอาการปวดหลังได้ด้วยนะครับดังนั้นลองไปฝึกกันดูประมาณนี้ครับฝากไว้ด้วยครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยก็ inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับใน Facebook Fanpage ที่กำลังไลฟ์อยู่นี่นะครับแล้วก็ LINE ของเรานะ @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic ครับ ส่วนใครที่มีอาการเนี่ยปวดที่บริเวณนี้อยากจะรักษาทางกายภาพบำบัดไม่เคยตรวจเลยก็เรามีคลินิกให้บริการด้วยนะครับอยู่ที่รามคำแหงซอย 21 ครับตอนนี้มีแผนเปิดวันที่ 1 พฤษภาแล้วนะก็ฝากติดตามด้วยนะครับสามารถโทรนัดหมายล่วงหน้าได้ที่เบอร์ 085 369 9977 ครับ 0853699977 ส่วนตอนนี้ก็มีบริการเหมือนกันเรามีอีก 2 สาขาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับโทรได้เหมือนกันครับเบอร์เดียวกันเลยนะครับส่วนใครที่อยากให้เราสอนเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวคอมเมนต์ข้างล่างเดี๋ยวจะตามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับเราพบกันไลฟ์หน้าครับสวัสดีครับ
และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.